สวัสดีค่ะนะคะอ่าวันนี้มาพบกับปิยษมาวดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ้ยนะคะ ทุกคนค่ะอ่าวันนี้ปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องของนะคะคอลลาเจนเอนไซม์ของอ่า buta P ทุกคนนะคะ ของปุ้ยเนี่ยจะมีคอลลาเจนหนึ่งแล้วก็แถมเอนไซม์ด้วยหนึ่งนะคะ เป็นคอลลาเจนที่แบบ pure เลย pure ล้วนๆ ไม่มีแป้งผสมนะคะ ทุกคนมีคำถามถามปุ้ยว่าอ่าถ้าเป็นคนที่แพ้กุ้ง แพ้ปลาหมึก แพ้อาหารทะเล สามารถทานคอลลาเจนได้ไหมคะ เพราะว่าคอลลาเจนคอลลาเจนของปุ้ยเนี่ยทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกทุกคนนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ให้ทดลองก่อนนะคะ ทดลองว่า เอ๊ะ ลองสัก อาทิตย์หนึ่ง วัน หรือ สองสาม วัน หรือกิน สองสาม ครั้ง ก็คือครั้งละหนึ่งช้อนจะมีช้อนมาให้ในซองเลยนะคะ ก็คือกินแบบ กินแบบผสมน้ำเนาะ ก็ชงกิน ถ้าครั้งแรกแบบยังไม่เป็นไรเนาะ เหมือนได้ยินเสียงแมวเลย ถ้าครั้งแรกอะไม่เป็นไรก็พอทานได้ เพราะว่าปุ้ยมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่แพ้กุ้ง แต่ว่าไม่ได้แพ้ปลาหมึก ไม่ได้แพ้ปลาทะเล แพ้กุ้งอย่างเดียว แต่ทานคอลลาเจนเอนไซม์ของปุ้ยได้นะคะ แล้วก็มีหลายๆคนที่แพ้อาหารทะเล แต่ว่า สามารถที่จะทานคอลลาเจนเอนไซม์ของปุ้ยได้นะคะ อันนี้ปุ้ยนำข้อมูลมาจากนายแพทย์เปี่ยมโชคชลิดาพงศ์นะคะ สามารถไปหาได้ที่เพจ buta P World นะคะ วันที่นะคะ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ทุกคนนะคะ ให้ทดลองก่อน ทดลอง อ่า ถ้าสมมติว่า เฮ้ย เธอ เรา เราอยากกินคอลลาเจนจังเลย ถ้ามีเพื่อนที่กินอยู่เนาะนะคะ เธอเราขอแบบขอชิมหน่อย ทดลองหน่อย ถ้าเราไม่แพ้เนี่ย เดี๋ยวเราจะซื้อมากินอะไรเงี้ย ต้องขออย่างนี้ได้เนาะ ถ้าบาง บางทีถ้าเราแพ้อะ เราซื้อมาอาจจะขายต่อใครไม่ได้ อย่างนี้ใช่ไหม หรือก็ให้คนอื่นกิน เออ ให้คนในครอบครัวกินก็ได้ ถ้าเราไม่รู้จักใครที่แบบว่าขอ ขอแบบ ขอลองชิมหน่อยว่าเราแพ้ไหม เราอยากกินคอลลาเจนนะคะ ทุกคน แปดร้อยเก้าสิบ บาท กินได้หนึ่งเดือนถึงสองเดือนเลยนะ ตัวปุ้ยเองเนี่ยจะกินทุกครั้งที่กิน อ่ากาแฟ แต่จริงๆแล้วคือกินก่อนนอนหรือกินเช้าหรือกินตอนไหนก็ได้ แต่ปุ้ยชอบกินผสมกับ S Plus Coffee ซึ่งอร่อยมันเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ปุ้ยไม่ค่อยชอบกินคอลลาเจนแบบน้ำน้ำกับคอลลาเจนแยกกับกาแฟอะไรเงี้ย ปุ้ยชอบกินแบบ คอลลาเจนกับกาแฟอร่อยนัวนัวแซ่บๆนะคะ ปรึกษาได้นะทุกคน แอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า แอดไลน์หรือโทรมาคุยกับปุ้ยได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ